สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Kimmy Station นะคะ วันนี้ค่ะ เราอยู่กับผู้จัดการส่วนตัวของคิมมี่คิมเบอร์รี่ค่ะ
สวัสดีด้วยดิ
สวัสดีค่ะพี่ Sasa
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ช่วยอัปเดตผลงานของคิมเบอร์รี่หน่อยได้ไหมคะ
ตอนนี้นะคะ ก่อนอื่นเลยต้องขอขอบคุณแฟนคลับที่น่ารักทุกคน ที่คอย support แล้วก็คอยรักคิมมี่มาโดยตลอดนะคะ อยากจะขอบคุณจากใจมากๆ เพราะน้องจำได้ทุกคนหมดเลย
ค่ะ
แล้วเมื่อกี้เขารีบมากก็เลยต้องรีบออกไป ทุกคนก็ยังน่ารักมารอกัน ขอบคุณจริงๆที่ติดตามน้องมาตั้งกี่ปีแล้ว2 ปี 3 ปีแล้วเนาะ
ค่ะ
ก็ผลงานตอนนี้นะคะ น้องคิมเบอร์ลี่มีละครเรื่องแรงปรารถนา เล่นเป็นสุอาภา ชื่อเล่นชื่อกระแต เดี๋ยวบทยังไงเดี๋ยวมาดูกันอีกทีนะคะ แล้วก็เรื่องปัญญาชนก้นครัวก็น่ารักมาก ฝากทั้งสองเรื่องเลย แต่น้องจะมีละครเข้ามาอีกนะคะแต่ช่องยังไม่บอก
ยังไม่จบพาราฮิมาลัยตอนบ่ายสาม
ใช่ แล้วก็ฝากทาราฮิมาลัยด้วยนะคะ ตอน
ใกล้จบแล้ว
บ่าย 3 โมงใกล้จบแล้ว
ค่ะ
แล้วก็เป็นตัวแทนขอบคุณจากใจจริง ขอบคุณทุกคนมาก
ค่ะ
รักน้อง
วันนี้ผู้จัดการสวยมากเลยค่ะ ต้องขอขอบคุณผู้จัดการส่วนตัวของคิมเบอร์รี่ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ทำท่าแทนน้องก่อน
แล้วนะคะ KimmyStation ก็ขอลาไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าค่ะ วันนะคะตะเลิกขอบคุณค่ะ